สวัสดีครับ พีเพผมวันนี้เพจะไปเล่นเกมตัว ROV ในการปรับสูงสุดกับเจ้าตัว TECNO POVA ห้า Pro ห้า จี ในปี สองพันสี่ ว่าเป็นไงบ้างกับการอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดของผมณปัจจุบันนี้ผมในปี สองพันสี่ นะ พี่ขอเข้าเกม ROV ผม ในส่วนผมสเปคที่พี่ใช้คือ แรม แปด รอม สองห้าหก ครับผม แรม แปด จิก บวกเพิ่มอีก แปด จิกผมกับตัวนี้นะ แรมพัดนะครับผมแบตตัวนี้ ห้าพัน มิลลิแอมป์ fast charge ตัวนี้อยู่ที่ หกสิบแปดวัตต์ผมหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว นี่ครับรับอีกแล้วผมสำหรับหน้าจอผมพีก็รู้สึกว่าหน้าจอขนาดใหญ่นะ แล้วก็การจับการทัชก็รู้สึกว่าโอเคครับ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ ผมขอเข้าเกมครับลำโพงเป็นลำโพงแบบ Dual Speaker ใช้ลำโพงแบบ ดี ที เอส นะผมบอกเลยว่าเสียงดังฟังชัดมากครับ เริ่มเกมเลยครับผม เดี๋ยวขอปรับให้ดูก่อนนะครับผมว่าพี่ปรับสูงสุดให้ดูเลยครับผม ภาพ เอช ดี ปรับเป็นสูงมาก การแสดงผลปรับเป็นคำว่าสูงผม แล้วก็ สามลบ พีปรับเป็น หกสิบ เฟรม ทุกอย่าง พีปรับเป็นสูงหมดเลยนะครับ ขอเข้าเกมเลยครับ เข้าเกมแล้ว เตรียมพร้อมครับ พีเล่นไม่เก่งนะ พีทดสอบในการทดสอบเครื่องไปแล้วผมว่าเครื่องมันทัดเป็นไงบ้าง อันนี้พีติดฟิล์มกระจกนะครับ
จักรวาลแผ่ขยายรอบตัวฉัน
นี่
ตามผู้แอบอ้าง
เอาตรงนะ ถ้าใครเล่นเกมตัว ROV ครับ ตัวนี้อ่ะ ซี พี ยู Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ นะ ไว้ใจได้แน่นอนครับ มาดูว่า เฮ้ย frame rate จะเหมือนครับที่พีบอกไหมว่า frame rate มันโอเคไหมครับ เอาจริงนะ ไม่อยากอวยครับ ก็คือ ต้องต้องเห็นตอนนี้เลยว่า frame rate คือมัน มันแบบ นี่ครับ พี่เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ห้า นะครับ แบตตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ แบตความร้อนเหรอ ความร้อนก็ถือว่าจัดการได้อย่างโอเคนะครับผม เดี๋ยวพี่จะขอผมยิงตัววัดความร้อนให้ดูนะครับผมว่า เฮ้ย ถ้าเราวัดความร้อนแล้ว ความร้อนก่อนที่เราเล่นเกมนะ มันจะเป็นไงบ้างครับ พี่จะขอวัดตัวอุณหภูมิตัวนี้ผมให้ดูแล้วกันเนาะ วัดเลยนะครับผม ด้านหลังเครื่องนะครับ ยิงปุ๊บ อีกครั้งครับ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศานะครับผม หลังเครื่อง พี่พร้อมกันเล่นเกม ROV ครับผมในการปรับสูงสุดเลยนะครับ กับตัว TECNO POVA ห้า Pro ห้า จี นะครับผม นี่ ขอเข้าเกมเลย ให้ดูว่าผมว่า frame rate นะครับผมมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ นี่พี่จะขอขยับไปใกล้ให้ดู เพื่อจะมองชัดๆครับ ตอนนี้อยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ ความร้อนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนาะกับเราเล่นครับ ถือว่าทัชดีมากเลยนะ เอาตรงว่าเฮ้ยมันเป็นสมาร์ทโฟนที่ยัง ในปีนี้ทัชเด็ดสบายหายห่วงครับ ดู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  โอ้พลาดไปนิดนึงครับ บอกเลยว่าทัชดีมาก
An enemy has been defeated.
เอาใหม่ครับผม เอาใหม่ครับ อันนี้ลงแรงนะครับผม มาครับ เห็นไหมว่า ผมว่าตัว frame rate ตอนนี้อยู่ที่ หกสิบ อยู่นะครับ ใช้ได้แล้วแหละ ตัว frame rate
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
เยี่ยม นี่ครับ ผมลองบุกต่อครับผม ทัชดีจริงนะตรงๆทัชดีมาก ขอชื่นชมเลยว่าทัชดีจริง
โจมตีอบิซัลดราก้อน
อืม กด Ultimate Skill ผิด <laughs>
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
มาผมมาบุกต่อครับผมตอนนี้เห็นไหมมามายิงมาเรา มาบวกสิเพื่อนครับมาบวกครับ มาบวกมาบวก มา
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
นี่ครับเราได้ Ultimate Skill แล้วครับผม
พุ่มไม้ด้วย
ช่วยเพื่อนครับผมตอนนี้ ถือว่าในการทัดไว้ใจได้นะครับ ทัดดีจริง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เราไปช่วยบนครับตอนนี้
ฉันเห็นและรับรู้
นะครับผม เฮ้ยทัดดีจริงนะ กดง่ายมาก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ทัดดีจริงว่ะ
ถอย
เอามันทัดดีจริงนะครับผม ตัวนี้ แล้วแบบลำโพงก็ถือว่าเสียงดังใช้ได้เลยแหละ ดูครับดูดู โอ้เราพลาดไปเองครับผมตอนนี้ขออภัยด้วยนะครับ แล้วเราอันนี้ก็คือสังเกตไหมผมว่าพี่อะไรไม่เก่งนั้นในทดสอบนะผมเครื่องมาหลักว่าเครื่องมันเป็นไงบ้างนะครับผมเห็นไหมผมว่าในการจัดการความร้อนครับผมตอนนี้แบตลดลงไปน้อยมากครับความร้อนครับผมตอนนี้อยู่ที่ นี่ครับยี่สิบเจ็ด ขึ้นมาประมาณสัก สองถึงสาม องศาแต่ก็ถือว่าอุณหภูมิรับได้นะถือว่าสุดยอดครับ ถ้าหลักไม่เกินสี่สิบแบบเกมเนี่ยรับได้หมดครับ แบบว่าเฉลี่ยเนาะของมือถือทั่วไปไม่เกินสี่สิบอะถือว่าโอเคครับอยู่ที่สามสิบกว่านิดๆเนี่ยถือว่าปกติดีครับ แต่ตัวนี้ผมมันมีตัวระบายความร้อนมันความร้อนมันใช้แบบ cooler แบบดีแน่นอนครับ มาครับผมบุกเพื่อนเพื่อน นะครับคือมันทัดดีนะ
Legendary! Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Double kill! An enemy has been defeated.
นะ โอ้ทัดดีจริงนะ
นี่คือลูกศรของฉัน ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย Slayer has been defeated. ฉันรู้สึกได้ถึงพลัง
นะครับผมสำหรับการเล่นเกมตัว ROV เนาะก็ถือว่าเป็นเกมที่พี่บอกว่าเลยว่ามันเล่นได้อย่างสบายหายห่วงแน่นอนครับ
Double kill!
นี่ครับพี่อาจจะเล่นไม่เก่งนะแต่บอกเลยว่ามันมันทัดดีจริง
Legendary!
เล่นไปประมาณสักตอนนี้ก็คือเปิดตัวเกมมาประมาณสักสิบนาทีแล้วผม
Legendary!
นี่แบตก็ถือว่า เฮ้ยแบตอึดนะ สามเปอร์เซ็นต์ ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ครับต่อสิบนาทีแสดงว่าจัดการความร้อนของแบตดีมากเลยอันนี้ขอชื่นชมเลย นี่ครับก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นเกม ROV ได้อย่างมีความ smooth มากครับความร้อนครับผมอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศาครับถือถือว่าโอเคครับถือว่าจัดการความร้อนดีนะอันนี้เป็นมือถือที่จัดการความร้อนดีมากขอชื่นชมเลยว่าเฮ้ยมันจัดการความร้อนแบบสุดยอดแล้ว frame rate ครับอยู่ที่ หกสิบ เฟรมถือว่านิ่งจริงครับกับตัวเกม ROV สำหรับตัว TECNO POVA ห้า Pro จริงครับผมในส่วนใครสนใจตัว TECNO POVA ตัวที่แบบว่าเป็นตัว Helio จี เก้า ก็ถือว่าเล่นเกมดีนะผมตัวนี้ถือว่าโอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ